That's heavy. Are you afraid? I'm afraid. Oh my god, oh my god. Yeah.
Yeah, yeah, you can come. Nice to see you like this.
<laughs>
Hey.
คิดถึงจังเลยค่ะ
เออเหรอ โอ้ wonderful wonderful
อยากไปกับหนูไหมคะ
ไปยังไงไม่เอาอะ
มา มา ไป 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 อืม อืม อยู่นี่ เออ อยู่นี่แหละ โอเค ไป โอ้ เอ๊ ฮัลโหล โอ้ ชวับชวับชวับ มา มา ไป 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 อืม อืม อยู่นี่ เออ อยู่นี่แหละ โอเค อยู่นั่นละ อยู่นั่นละปิ่นนั่งลง ปิ่นนั่งลง ไป ไปแล้ว ไป สนุกไหมปิ่น เฮ้ย ชอบเปล่า ทองคำมาเร็ว มาเร็ว มามามา ปิ่นชอบเปล่า โอ้โหเอ้ย ปิ่นจับดีดิ นั่งสิลูก นั่งลง นั่งลง น้องกลัวเปล่า น้องกลัวเหรอ Are you ready to get shocked? เดี๋ยวแม่เมย์จะลองพาแดดดี้ขึ้นรถซาเล้งดูนะคะ ว่าแม่เมย์จะ
I gonna ask the guy to put light in front.
เข็นได้ What's that?
You did a very good job with the light on.
Oh yeah yeah.
So I gonna
เดี๋ยวเราต้องเอาหินรองกับรถไว้ก่อนนะคะ
say
I need to put rock in front ไม่ให้มันไหล เพื่อที่จะไม่ให้มันไหลหนูคิดว่านะ เออ นี่ มันจะได้ไม่ไหล โอ้ทองคำขึ้นไหม มา ทองคำมา โอ้ I got this one. ขึ้นไหมอ่ะปิ่นขึ้นไป ไป ปิ่นไม่เอา <laughs> ปิ่นบอกไม่เอาแล้ว ปิ่นกลัวเหรอ ไปไหมอ่ะไปแล้ว อ่ะปิ่นไป ไป ไปไหม I think Pin is afraid <laughs> to go. ไปแล้วปิ่นไป ไปแล้ว เที่ยวไปแล้ว เกิดฮิกับ อืม โอ้ยไหวไหมเนาะเนี่ย Oh my god, that's heavy. Hold it, hold it, hold it. Not too yeah, yeah. <laughs> I'm afraid, you know. Okay. ปักแล้วเดี๋ยว โอ้ยหนักมาก โอเค Let's go. ไปปีนไปแล้วมา มาไปเลย
back in the record.
Are you moving or not? You are not moving, right?
How do you feel? It is very soft. Do you like it? It's just fine. I don't look mirror on that way, my dear. I only look this way. Okay, let's go. เราจะไปบ้านพี่แพทก่อนกันนะคะ I take you to Pat house. เดี๋ยวเราจะไปเซอร์ไพรส์พี่แพทค่ะ ไป go. อ๋อ โอเค Sorry, sorry. Oh, it's balance when she sit like this behind me. Shaking. Are you shaking? Are you not afraid? Oh, the big hole. Oh my God. Do you like it? My dear? Are you afraid?
You?
I'm afraid.
Mm.
Oh my God, oh my God.
Yeah, okay.
If I can pass this, then I'm good. Okay, okay. Oh, I got it, I got it. Yeah. I did it. Another part. Oh, you okay, right? อ้าว น้องๆตามมาด้วย When it's like this. สบายไหมคะพี่ติ๋มกลัวไหมคะ ทำไมไม่กลัวหนู กลัว <laughs> คนนั่งไม่กลัวแต่คนขับกลัวนะสวัสดีค่ะพี่แพท พากันดับมาเยี่ยมพี่แพทค่ะ <laughs>
Nice to
<laughs>
Ooh.
Now I can come.
Yeah, yeah, you can come. Nice to see you like this. Hey.
คิดถึงจังเลยค่ะ
เออเหรอ โอ้ wonderful wonderful
อยากไปกับหนูไหมคะ
ไปยังไงไม่เอาอะ
I only need two or two things. One light in front
อยากได้ไฟตรงข้างหน้า
and music, then it's perfect.
อ๋อ yeah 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 yeah
อยากมาหาพี่แพทนานแล้วเนี่ย
เหรอโอ้ตายแล้วเหรอโอ้ตายแล้วตายแล้วไม่ทำเป็นอย่างนี้โอ้ amazing amazing
เพิ่งหัดขับค่ะพี่แพท
เหรอ
ใช่
Now I can come meet you.
Yes, yes, of course, of course.
<laughs> แต่ขึ้นข้างบนไม่ ได้นะคะ
Very nice. But you cannot go in my house over here.
I know the steps.
Oh yeah.
I know what I can say. I am in the shell.
Oh.
You don't get hot.
It's not too hot for you right now.
วันนี้อากาศเย็นๆค่ะ
No, no.
วันนี้ใส่เสื้อหนาวค่ะพี่แพท
เหรอ
It's perfect.
Oh. Yeah, in the morning it's too cold, but but uh, the time is
I can sell up special on and uh,
วันนี้หนาวไม่หนาวขอให้ได้ขึ้นรถนี่ก่อนเถอะ
เฮ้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 กำลังนอนเล่นอยู่
พี่แพททำอะไรอยู่คะ วันวันนี้ไม่ทำอะไรเหรอคะไม่ไม่ออกไปไหน
ไม่ทำอะไรไม่ทำอะไรไม่ได้ออกไปไหน
เดี๋ยวแกนดาวได้มาหาพี่แพทบ่อยๆแล้ว
เออได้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 
ลืมเอาของมาให้พี่แพทเลยไอ้ที่ไอ้อะไรนะปิ่นโต
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เออ
มาทีไรก็ลืมทุกที
เอาอันนี้ทานได้แบบกล้วยไข่
อันนี้ของพี่
the small one
ของพี่แพทเหรอคะ
small one you like it no
I like all 'cause
อ๋อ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 
you can make
กินไม่หมดคนเดียว
อีท now
pancakes and
ขอบคุณค่ะ
ค่ะเนี่ยเดี๋ยวจะอยู่ถึงแค่วันเสาร์เองอะ
do you have big banana?
This is big banana. Did you see small or what?
Uh, the no, I heard it's got big.
พี่แพทมีอยู่ในสวนเหรอคะ
No, this is someone give to me.
She always had it. Somebody always give it to.
ยังไม่รู้เลยใครให้เนี่ย เดี๋ยวน้องก็ไปใส่แล้วแบ่งกลับมาเนี่ย
Hey.
It's your weapon.
can mix together fit like this
It's your weapon.
อ่ะ
ขอบคุณค่ะ
แล้วเดี๋ยวแบ่งมาให้พี่
อ้าวพี่แพทพี่แพทแบ่งใส่ถุงให้หนูก็ได้นะ
แม่ขี้เกียจใส่ไปหาถุงแล้วแบ่งใส่ปิ่นโตมาก็ได้ตอนกลับมาขี้เกียจหา
โอเค
เออ time to go time time to say goodbye
Uh, goodbye.
พี่แพทหนูไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ
โอเคสวัสดีค่ะสวัสดีโอเค
อื ม
see you again on Saturday
สวัสดีครับ อาวุธเต็ม
Caroline.
โอเค
อาวุธกล้วยเต็ม Let's go home
จ้ะ
ไปแล้วค่ะพี่แพท
เอานมมาด้วยนะนม Or Friday anytime you can come
เดี๋ยวมา หาสวัสดีค่ะ
Bye bye.
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ไปเร็ว ไป ปินไป It's rock, you know. เฮ้ย เฮ้ย รถไหลเหรอ ไม่ได้ ไม่ได้ เดี๋ยว
No.
I know, not really lock. I'm afraid. Next time I have to put the lo- the rock that uh to pull you. Oh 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 oh. ไม่รอดแน่เลยอ่ะพี่ติบ พี่ติบต้องมาช่วยหนูนะคะ พี่อันล็อกฝั่งนู้นก่อนค่ะ โอเค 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 บุญก็สรุปแล้วนะคะ คือวันนี้เป็นวันแรกเลยนะคะ ที่แม่เมย์เนี่ยฝึกฝึกขับซาเล้งนะคะ แล้วก็แดดดี้เนี่ยเป็นครั้งแรกที่ขึ้นซาเล้งกับแม่เมย์นะคะ ก็ใจตุ้มตุ้มต่อมต่อมวันๆเหมือนกันนะคะ เพราะว่าไม่เคยขับซาเล้งมาก่อนนะคะ แต่ว่าวันนี้ก็ขับไปได้ด้วยดีนะคะ ตามถนนรอบรีสอร์ทก็ถือว่าโอเคมากเลยนะคะ ก็เหนื่อยนิดนึง เพราะว่ามันเกร็งค่ะทุกคนมันเกร็งตรงที่แบบว่ามันบังคับแต่ว่าขับไม่ยากนะคะคนที่เขาทำซาเล้งเนี่ย ก็เก่งพอสมควรนะคะ ถือว่าประสบความสำเร็จนะคะก็โอเคถ้าเกิดว่าใครที่อยากจะได้เบอร์ของพี่คนที่เขาทำซาเล้งเดี๋ยวแม่เมย์เนี่ยติดเบอร์ไว้ให้ข้างล่างแล้วกันเนาะโอเควันนี้ไปแล้วนะคะขอบคุณทุกคนค่ะสวัสดีค่ะ
นี่เนี่ยปุระเมครับรถไปผ่านผ่านปุ๊บเลยดีไหม
โอเคได้
ไม่ยังไม่ได้กดเลยเมย์ให้พี่กินมาดู
เอาให้
อ๋อ
ปีเนี้ยมันก็ยุ่งแต่ละปีเนาะ
ดูกันเหรอ
Hey, make me.
<laughs> ดูนะคะนี่ตากล้องตากล้องของเราลงทุนมากหมาก็รักรักนะ
โอ้ย
<laughs>
พอแล้ว ให้มันหายที่เลย